มีคนหาว่าข่อยนะ พี่น้อง อย่าสิมาหาเว้าไปทั่วไปทั่วทีป ไปหาเว้าทั่วทีปทั่วแดนหลายเด้อ เห็นว่าซังก็ได้ แนวเรื่องบ่มีก็อย่าแต่งขึ้นมาเด้อ อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีเด้อ อย่ามาใส่ร้ายคนอื่นเขาขนาดนั้นเด้อ ซังก็ซังไปซะ อย่ามาหาเว้าเรื่องแนวบ่นอนบ่แม่นนอบ่แม่นแนว
นั่นเป็น
ไปได้จังว่าข่อยนะไปรับยาบ้าจากเขมราฐนะ พ่อใหญ่วันเป็นคนส่ง เอามาขายอันเมืองไทยติ โอ้ย ตายเดี๋ยวจะไปหาเว้าทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ซังก็ซังเรื่องอื่นไปซะ เรื่องสกปรกโสโครกโสมนซะ อย่ามาซังเรื่องว่าค้ายาบ้าเถาะ มันบ่แม่นดอก มันเป็นไปบ่ได้ดอก ถ้าค้ายาบ้าปานนี้รวยตั้งนานแล้ว อย่ามาหาเว้าทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ขอร้องเลยเด้อ ขอร้องละ มนุษย์ร่วมโลกนำกัน ขอร้องละ แนวมันบ่แม่นนะ อย่าไปเว้าทั่วทีปทั่วแดน ก็ละงึดหลาย
เพิ่นว่าจังไดแม่
ว่าไปเขมราฐน่ะมันไปรับยาบ้า เอายาบ้ามาขาย ไปเล่นซื่อๆ เนี่ยอยากไป ไปเอายาบงยาบ้ามาแต่สิใด มื้อๆ เล่นกันอยู่สามพ่อแม่ลูก สิมียาบ้ามาใส่มาขายให้ ไผสิมาขายยาบ้า เว้าปานขายง่ายขายดายปานนั้น โอ้ย ขายง่ายปานนั้นน่ะ มันก็รวยเบิดทุกคนแหละเนาะ คนเฮาน่ะ
ตำรวจเจ้าหน้าที่บ่ได้เก่ง
ข่อยนะสิบอกไว้ให้เด้อ ข่อยนี่แฮ่งถืกคนเพ่งเล็งอยู่ทั้งมื้อทั้งวันทั้งวี่ทั้งวัน ข่อยสิบอกไว้ให้ซะ ข่อยบ่รอดฮอดทุกวันนี้ดอก ถ้าข่อยค้ายาบ้านะ หาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแนวบ่แม่นอย่าไปหาเว้า เว้าอยากด่าเรื่องอื่นก็ด่าไปซะ บ้านสกปรก มึงสกปรก โตเหม็น อันนู้นเหม็น อันนี้เหม็น เว้าไปโลดอะนะคะ เชิญ บ่ว่ากัน บ่ว่าหยังก็เว้าเถอะ ไปมาหาเว้าเรื่องยาบงยาบ้า บ่เคยมีดอก
ผู้ใดส่งมาให้แม่
เอาอัน มาหาเว้า หาเว้าใส่ร้ายลาว ลาวก็เฮ็ดงานสุจริตคือกัน ทางนั้นก็ได้
อ๋อ ว่าลาวเอายามาให้เจ้า
ก็สิแม่นแล้ววะ เขาก็บ่ฮู้ ส่วนแต่เรื่องมันบ่แม่นนะ อย่าเว้าเด้ ถ้าฮู้จักฮอดคนเว้านี่มันเว้าได้ มันไหมปากกันได้ผู้ใดของแบบนี้ มันบ่ได้ยอมกันได้ง่ายๆ เด้ ถ้ามันจับโตตนคนได้นะ ต้องเข้าใจไว้เด้อ ไปหาเว้าทั่วทีปทั่วแดนหลาย แนวบ่แม่นก็หาทำ อย่าไปหาเฮ็ดหาทำ มันบาปกรรมเถอะเด้ แม่นอยู่ค่ะ แต่ด่าอย่างอื่นหาด่าไปเถอะ สกปรก น้ำบ่อาบ ผมบ่หวี ขี้บ่ล้าง ที่ว่าที่ผ่านมานะ บ้านก็สกปรก คนก็สกปรก เอาที่สบายใจ
ขี้คร้านขี้เกียจแม่นก็ว่าแล้วเนาะ อันนั้นความคิดเห็นของเจ้าบ่เป็นหยัง แต่ว่า
อาหารสกปรกโสโครกว่าไปเลย ไม่ว่ากัน
ยาส่งยามัน
แต่บางเทื่อเครื่องก็สิตอบกลับแค่นั้นแหละ ตามนั้น
อันนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายเนาะ
อย่าไปหาเว้าทั่วทีปทั่วแดน ถ้าค้ายาบ้าเนี่ยมันบ่ได้รอดลอยนวลขนาดนี้ดอก ซาดมานั่งเฮ็ดยูทูบ ออกยูทูบทุกชั่วโมง 2 ชั่วโมงปานนี้ได้ เออ
คนขายยาบ้า ซองยาบ้า มันก็บ่อยากกินข้าว
อย่าไปสนใจปากคน
เขาเจ้าว่าคนเล่นยายังสิมากินข้าวได้ปานนี้เนาะ <laughs> มันก็ดอกกระเดีย
มันจะมีคอ เอาไปทั่วทีปทั่วแดน มันปล่อยวางแล้ว ค้านนำไร บางเทื่อเห็นก็อยากหัวเราะ มีหยัง มันบ่มีวันสิ้นสุดดอก ถ้าคนมันจะจับผิดกันน่ะ เออ แล้วก็สิขอเว้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเด้อ มีคนถามเข้ามาว่าลูกเจ้าน่ะได้ฉีดวัคซีนครบบ่ ตามหมอนัดนะ ประทานโทษประทานอภัยเด้อค่ะ ฉีดคลินิกด้วย ครบทุกเข็ม เหลือแค่สองเข็มตอนนี้ค่ะ เออ เข็มที่จะไปฉีดเนี่ย เมษา วันที่ 4 เมษา แล้วก็รอ 4 ปีอีกพอดีเลย เออ เหลือแค่สองเข็มวัคซีนลูกข่อย เด้อค่ะเด้อ เออ
ฉีดมาประมาณห้าหกเข็มแล้ว
ฉีดมาตั้งแต่เดือนแรกพุ้นล่ะ เออ ว่าเห็นถ่ายทุกอย่าง เรื่องลูกไม่ถ่าย ถ่ายเฮ็ดหยังแหละ มันจำเป็นอีหยังจังสิไปถ่ายเรื่องฉีดยงฉีดยา
เอากันว่า
ข่อยไปตลอด ข่อยก็ถ่ายตลอด
ถ่ายตลอดเลยเหรอ
เออ
ฉีดวัคซีนก็ได้
นั่นแหละ
ฉีดอยู่ระยองก็สามสี่เทื่อเนาะแม่นเด้ มาฉีดอยู่มุกดาหาร
เอาเป็นว่ามานาน้อยเหลือสองเข็มวัคซีนเขาน่ะ หมอนัดล่าสุดนะวันที่ 4 เมษา แล้วก็นัดอีกเทื่อหนึ่งคือ 4 ปี ครบ 4 ปีก็คือไปฉีดเลย
คันข่อยจำบ่ผิดจำเอาเนาะ
นั่นแหละ
บ่คันได้ไปเปิดสมุดชมพูเนี่ย ก็คือว่าบ่ต่ำกว่าสี่ห้าเทื่อแล้วเนาะ น้องมานะ เพราะว่ามันมีสมุดชมพูมันอยู่
นั่นแหละ มีอยู่
ประวัติของเขาน่ะ หมอนัดน่ะ เล่มชมพูของเขาน่ะ
ไผสิบ่สนใจลูก
แล้วก็ฉีดอีกเทื่อก็เมษาปีหน้า
ลูกข่อยฉีดคลินิกพุ้น
เออ ปีหน้า
บ่ได้ฉีดอนามัยเด้อ ฉีดคลินิก <laughs> ก็จะว่าคักแล้วเนาะคลินิกนี่
บ่ มันความหมายก็คือว่า
มาลูกเขามันเป็นไข้
มันเป็นไข้
นั่นแหละ